สวัสดีทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ GREAT to Talk ใน อี พี ที่ หนึ่งร้อยหนึ่ง ครับ กับผม Great อภิชิตฮะ วันนี้นะครับอยากจะมาพูดถึงคนเก่งนะครับว่าเขามีอะไรร่วมกันบ้างนะครับ จากหนังสือ แปด สิ่งที่คนเก่งมากๆมีร่วมกันนะครับ ของอ่าคุณ ParinTalk สงประชานะครับ หรือว่ารู้จักกันใน อ่าชื่อว่า ParinTalk นะฮะ ก็สามารถไปติดตามแฟนเพจของอ่าคุณ ParinTalk ได้นะครับ ก็เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจแล้วก็น่าติดตามนะครับในเพจของเขานะฮะ ซึ่งในหนังสือเล่มนี้นะครับ ก็จะมี อ่าทั้งหมดเหมือนกับ หกสิบสี่ หลักคิดนะครับ หลักวิชาที่ อ่าคุณ ParinTalk เนี่ยได้นำมาแบ่งปันในหนังสือเล่มนี้นะครับ แต่ว่า อี พี นี้นะครับจะพูดถึงภาพใหญ่ๆสำคัญนะครับว่าแล้วสิ่งที่คนเก่งมีร่วมกันเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ซึ่งประกอบไปด้วย แปด หัวข้อหลักๆนะครับ ซึ่ง อ่าเขาเรียกว่าประตูเทพทั้ง แปด นะครับ อันแรกเลยเนี่ย ประตูบานแรกเนี่ยคือเรื่องของ passion เรื่องของ drive เรื่องของ grit นะฮะ หรือว่า อ่า ประโยคสั้นๆเลยคือเปี่ยมไปด้วยปรารถนาและอดทนนะครับ พูดถึง passion นะครับ คนคนนี้นะครับ คนเก่งเนี่ยก็จะมีความหมกมุ่นหลงไหลในงานที่ทำนะครับ ไม่แยกเรื่องงานนะครับ กับเรื่องส่วนตัวออกจากกันนะครับ ไม่เชื่อง่ายนะครับ แต่ถ้าเชื่อแล้วเนี่ยจะเป็น คนสุดท้ายนะครับ ที่เลิกเชื่อเรื่องนั้นนะครับ มีสนามพลังโน้มน้าวรุนแรงนะครับ เวลาพูดในสิ่งที่เชื่อเนี่ย คนฟังเนี่ยจะถูกตรึงอยู่กับที่ด้วยความประทับใจนะครับ อาจถึงขั้นหักเหเหตุและผลให้คนอื่นเชื่อตามได้ด้วยนะครับ ในวงเล็บว่าเป็นข้อดีนะครับ เพราะว่าบางสิ่งที่ยังไม่เกิดก็ไม่มีเหตุผลรองรับนะฮะ เป็นคนที่ปักหลักความมั่นใจให้คนรอบข้างได้นะครับ อันนี้คือเรื่องของ passion แล้วก็คำอธิบายนะฮะ ในเรื่องของ drive คือเป็นคนบ้าพลังนะครับ เป็นเครื่องยนต์กำลังสูงนะครับ มี passion เป็นเชื้อเพลิงนะครับ สามารถสร้างพลังบวกให้ตัวเองได้นะครับ แล้วก็คนรอบข้างด้วยนะฮะ มีความเป็นผู้นำที่สูงมากนะฮะ อาจไม่จำเป็นว่าคนรอบข้างเนี่ยจะรักนะครับ แต่ว่าคนรอบข้างจะเชื่อนะครับ เป็นคนที่คิดเสร็จแล้วทำเลยนะครับ ทั้งยังคิดว่าคนอื่นๆ แล้วก็ตัวเองเนี่ยช้าอยู่เสมอ นะครับ เป็นคนที่มี time conscious นะครับ ให้ความสำคัญกับเวลามากนะครับ มีโฟกัสที่เข้มมากนะครับ ไม่ใช่แบบลองไปเรื่อยอะไรประมาณนั้นนะครับ อันนี้คือเรื่องของ drive นะฮะ เรื่องของกิจนะฮะ คือเป็นประเภทที่ไม่เสร็จไม่ยอมนะครับ เป็นคนที่ซ้อมหรือว่าลงมือหนักกว่าคนปกติมากนะครับ อาจถึงขั้นแลกสิ่งอื่นๆ เช่น เวลาที่ไปอยู่กับเพื่อนนะครับ เวลาของแฟน เวลาเที่ยวเล่นพักผ่อนนะครับ เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ในสิ่งที่เชื่อนะครับ ในวันที่แพ้ไม่เหลืออะไรเลยนะครับ อาจจะใช้เวลาสักพักนะครับ พวกนี้ ก็จะไม่แหลกสลายไปนะครับ อันนี้เป็นเรื่องของ grit นะครับ ในประตูบานที่หนึ่งนะครับ คือเรื่องของ passion เรื่อง drive เรื่อง grit นะครับ ประตูถัดมานะครับ คือ self aware นะครับ รู้จัก ตัวของตนอย่างลึกซึ้งนะครับ รู้ว่าสิ่งใดที่ตัวเองรู้แน่นะครับ ไม่รู้แล้วก็ไม่แน่ใจ นะครับ รู้ว่าสิ่งไหนต้องทำเองนะครับ สิ่งไหนต้องพึ่งคนอื่น นะครับ ต่อให้เมาพวกนี้ก็ยังมีสติควบคุมคำพูดได้นะฮะ รู้ตัวชัดว่าชอบหรือไม่ชอบอะไรนะครับ ต้องการหรือไม่ต้องการอะไรนะฮะ คงมั่นไม่วุบวับไม่เปลี่ยนแปลงบ่อย นะครับ ประตูบานที่สอง เรื่องของ self aware นะครับ หรือว่าการตระหนักรู้ในตัวเอง ถัดมานะครับ ประตูบานที่สาม คือ great listener นะครับ รับฟังได้ถึงเรื่องที่ไม่ได้เอ่ยนะฮะ เป็นคนที่ฟังความหรือเรื่องยาวๆ แล้วจับประเด็นสำคัญกับประเด็นประกอบได้นะครับ ถามแบบดอกเดียวดับได้นะฮะ เป็นคนที่สังเกตเห็นจุดต่างหรือเห็นแพทเทิร์น ได้เร็วกว่าคนอื่นนะครับ เป็นคนที่ฟังแล้วรับรู้ถึง วาระซ่อนเร้นด้วยนะครับ คือ hear of what left unsaid นะฮะ เป็นคนที่เข้าใจถึงความรู้สึก นะครับของคนอื่น แต่ว่า จะแสดงออกให้รู้ว่าเข้าใจหรือเปล่า นั่นอีกเรื่องนะครับ อันนี้คือประตูบานที่สาม คือเรื่องของการเป็นผู้ฟังที่ดีเยี่ยมนะครับ ประตูบานที่สี่ คือเรื่องของ Time Machine Vision นะครับ เห็นปัจจุบันเลยยังอนาคตและอดีตนะครับ เป็นคนที่มีวิสัยทัศน์แบบ Time Machine นะครับ เห็นทั้งภาพรวมวันนี้นะครับ สาเหตุในอดีต และสิ่งที่จะมาในอนาคตนะครับ เมื่อมองปัจจุบันนะครับ จะมองเห็นความสัมพันธ์และก็ผลกระทบของภาพย่อยๆกับภาพรวมทั้งหมดได้นะครับ มองเห็นจุดเปราะบางหรือคาดการณ์เหตุการณ์ต่างๆได้ด้วยนะครับ เมื่อเห็นผลลัพธ์ในปัจจุบันนะครับ จะสามารถคาดเดาสาเหตุในอดีตที่กำหนดผลลัพธ์ณปัจจุบันได้นะครับ เป็นคนที่มีวิสัยทัศน์ จมูกไวนะครับ คาดการณ์อนาคตได้นะครับ เป็นคนที่เริ่มต้นคิดจากผลลัพธ์ที่ต้องการนะครับ Begin with the end in mind นะฮะ ส่วนใหญ่เนี่ยจะมองศักยภาพของคนออกนะครับ มองคนเก่งด้วยกันออกนะครับ เหมือนผีเห็นผี ยิ่งถ้ามีประสบการณ์สูงๆเนี่ยจะมองเจตนาของคนออกได้ด้วยนะครับ แล้วก็เห็นถึงขอบเขตที่ไม่สิ้นสุดของความรู้นะครับ อันนี้เป็นเรื่องของ time machine vision นะครับ คือการมองเห็นนะครับ อดีตปัจจุบัน และก็อนาคตนะครับ ประตูที่ห้านะครับ คือการ adapt to people adapt to situation นะฮะ คือการปรับจิตใจไปสู่คนไปสู่สถานการณ์นะครับ เป็นคนที่ปรับหาสภาพแวดล้อม อุปสรรค แล้วก็เข้าหาคนนะครับ โดยยังคงความเป็นตัวเองนะฮะ แล้วก็เป้าหมายที่ต้องทำเอาไว้ได้นะครับ เป็นคนที่ไม่กลัวสิ่งใหม่นะครับ ชอบได้ลองของใหม่ๆนะครับ ต่อยอดความคิดของการพูดคุยได้เรื่อยๆนะครับ ถ้าคิดจะทำอะไรแล้วเนี่ย สามารถขัดให้คนนั้นขึ้นเงานะครับ จัดงานให้เพื่อนเข้าร่วมทีมเข้ามุมที่เหมาะนะครับ เพื่อให้คนนั้นเนี่ยสร้างผลลัพธ์ที่ดีได้นะครับ ในวงเล็บแต่หลายครั้งอาจไม่คิดจะทำนะครับ ถ้าการปั้นนั้นเนี่ยลดทอนหรือว่าประวิงเป้าหมายหลักนะครับ คืออ่าสามารถทำให้คนคนหนึ่งนะครับอยู่ในที่ที่เหมาะได้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าขัดกับเป้าหมายเนี่ยก็จะไม่ทำนะครับ อันนี้คือประตูที่ห้า ประตูที่หกนะครับคือ high outcome deliver นะครับ ส่งมอบผลงานที่ยอดเยี่ยมนะครับ อาจจะเป็นคนขี้โม้หรือถ่อมตัว ไม่ใช่ประเด็นหลักนะครับ ประเด็นอยู่ที่ว่าเขาคนนี้จะโม้น้อยกว่าความสามารถของตนเองนะครับ หลายคนเนี่ยขี้โม้แล้วก็เก่งกว่าที่ตัวเองโม้ไว้เสียอีกนะครับ เป็นคนไม่ค่อยพูดว่าทำไม่ได้นะครับ ไร้กระบวนท่า ไร้อาวุธประจำตัวนะครับ ไม่ใช้จุดแข็งอย่างเดียวนะครับ แต่จะใช้ทักษะอื่นๆในระดับสูงนะครับ ไม่เน้นวิธีการนะครับ ไม่เน้นความสามารถ เน้นผลลัพธ์สูงมากๆนะครับ ถ้าต้องทำเรื่องเหมือนกับคนอื่น ผลลัพธ์เขาจะต้องเกินหน้าเกินตาคนทั่วไปนะครับ เป็นคนที่กล้าตัดสินใจโดยพลการนะครับ สามารถพิจารณาผลกระทบ และกล้ารับผิดชอบการตัดสินใจนั้นนะครับ หรือเรียกว่าประเมินความเสียหายได้นะครับ พร้อมกล้าเสี่ยง เป็นคนที่ตัดสินใจโดยไม่ต้องรอให้ทุกอย่างพร้อมนะครับ ไม่ชอบของเดิมๆที่ไม่ดีขึ้นตามเวลานะครับ ชอบลองของใหม่ ชอบเรียนรู้อะไรใหม่ๆนะครับ ชอบยกระดับมาตรฐานขึ้นเสมอนะครับ คือการ raise the bar นะครับ ต้องดีกว่าเดิมนิดนึงเสมอเสมอนะครับ อันนี้คือประตูที่หกเกี่ยวกับการส่งมอบงานที่ดีเยี่ยมนะครับ ประตูที่เจ็ดคือ make it simple นะครับ เปี่ยมด้วยความลึกซึ้งแต่เรียบง่ายนะครับ เป็นคนที่สามารถตกผลึกจากข้อมูลหลากหลายเป็นแก่นแท้ได้นะครับ ทำเรื่องยากได้ง่ายๆนะครับ ลอกเปลือกออก แล้วทำแต่แก่นได้นะครับ อธิบายด้วยประโยคสั้นๆให้คนฟังเข้าใจตามได้นะครับ เปรียบเทียบจากตัวอย่างใกล้ตัวของผู้ฟังได้เก่ง ละเอียดในเรื่องสำคัญแต่ไม่หยุมหยิมเรื่องเล็กน้อยนะครับ สื่อสารได้เก่งมากนะครับ ทั้งภาษากาย ทั้งภาษาพูด โดยเลือกพูดได้ทั้งภาษาคน พูดเหมือนคนปกติ มีความจริงใจ มีโกหก ภาษาสัตว์ก็คือจริงใจแต่ตัดรอนมิตรภาพนะครับ ภาษาเทพก็พูดได้นะครับ พูดจริงใจด้วยความเมตตาทำให้ได้มิตรเพิ่มขึ้นนะครับ อันนี้คือประตูที่เจ็ด ประตูที่แปดนะครับ ประตูสุดท้ายคือ give push and lift people นะครับ ยกจิตใจคนรอบข้างให้สูงขึ้นนะครับ ชอบสอนไม่หวงความรู้นะฮะ อ่านคนออกบอกคนได้ใช้คนเป็น get things done by other นะครับ ให้งานเสร็จโดยมือของผู้อื่นได้นะครับ เน้นสร้างทีมชอบและสนุกกับการทำให้ทีมรอบๆตัวเนี่ยเก่งขึ้นนะครับ เพราะคิดว่าเก่งคนเดียวนั้นเนี่ย จะเก่งได้แค่ในพื้นที่เล็กๆนะครับ ทำให้คนรอบข้างเก่งขึ้นด้วยนะครับ ถ้าเกิดข้อผิดพลาดเนี่ยจะเน้นไปที่ทางแก้มากกว่าการหาคนผิด ถ้าคิดจะทำอะไรแล้วเนี่ย จะ สามารถสร้างพลังบวกให้แก่ทีมได้ ก็จะเป็นประตูเทพทั้งแปดนะครับ ที่ เป็นหัวข้อหลักๆที่คนเก่งๆเนี่ยมีร่วมกันนะครับ ซึ่งคุณพลินเนี่ยบอกว่า ทำงานสักสิบปีอาจได้เจอเป็นคนเดียวนะครับ ก็จะเป็นคนที่มี ทักษะหรือว่าฝึกฝนทักษะ ความสามารถเหล่านี้นะครับ เอาไว้ด้วยกันนะครับ ส่วนสำหรับคนธรรมดาเนี่ยถ้าเปิดได้สักประตูหนึ่งแล้วนะครับ เราเนี่ยจะพัฒนาตัวเองต่อได้เรื่อยๆนะครับ หมายเหตุนะครับ ความเก่งคือความเก่งเท่านั้นนะครับ ไม่เกี่ยวกับความสำเร็จ ไม่เกี่ยวกับความร่ำรวยนะครับ หรือว่าความดีใดๆทั้งสิ้น นะครับ ก็จะเป็น แปด ประตูเทพนะครับ ที่คนเก่งๆมีร่วมกันนะครับ จากหนังสือเล่มนี้ก็ เปิดบทแรก ด้วย แปด สิ่งนี้เลยนะครับ ซึ่งภายในหนังสือเนี่ยก็จะมีอยู่ หกสิบสี่ หลักวิชาด้วยกันนะครับ ซึ่ง เดี๋ยวผมจะหยิบ บางหลักวิชานะครับมาเล่าสู่กันฟังนะครับ ใน อี พี ถัดๆไปนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ คิดว่าน่าจะ ทำให้ หลายๆคนที่ฟังนะครับ เห็นว่าใน แปด สิ่งที่คนเก่งๆมีนะครับ ในมุมมอง จากที่คุณพลินได้ โพสต์แล้วก็มีคนมาคอมเมนต์ในใน Facebook นะครับแล้วก็รวมถึงตัวเขาเองเนี่ยมันมีอะไรที่ร่วมกันบ้างนะครับก็ หวังว่าน่าจะ เห็นว่าประตูเทพทั้งแปดมีอะไรบ้างนะครับเราอาจจะต้องลองกลับมาย้อนดูตัวเองนะครับว่าตอนนี้เราเปิดประตูอะไรบานไหนไว้บ้างแล้วนะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่ อี พี หน้าครับกับ GREAT to Talk สวัสดีครับ